สวัสดีค่ะเพื่อนๆดิฉันตื่นเต้นมากดิฉันอยากให้เพื่อนๆมาดูอะไรเพราะว่าดิฉันมาแบบว่าอะไรมาย้ายไอ้นี่ค่ะดามาย้ายไอ้ rhubarb ดาเนี่ยพอดีแบบว่าดาย้ายเปลี่ยนที่เพราะว่ามันเกิดแบบว่าเนี่ยมาดิค่ะ <laughs> ดิฉันตื่นเต้นมากดิฉันเอ้านี่มันเห็ดนี่หวะมันเห็ดหยังคะเพื่อนๆใครรู้ช่วยตอบทีค่ะโอ้โหดิฉันมีเห็ดเกิดเองในบ้านค่ะเพื่อนๆตื่นเต้นมากๆเนี่ยมันเห็ดอะไรคะใครรู้ช่วยบอกทีนะคะเพราะว่าดิฉันจะไม่แตะต้องค่ะเลยจะทิ้งไว้อย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่าอันนี้คือต้นเบลีต้นเอ็นไม่ใช่ค่ะอันนี้มันดอกเอ carnelian นะคะเพื่อนค่ะใครรู้จักเห็ดนี้ช่วยตอบดิฉันมาด่วนเลยนะคะดิฉันจะรอไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าอันนี้มันอยู่ในบ้านโอ้โหตื่นเต้นมากๆตื่นเต้น ตื่นเต้นเกินเบอร์ประจำเห็นเห็ดเนี่ยเห็ดมันขึ้นหัวเห็ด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  ตอนว่าตอนตอนแรกคิดว่าตัวเองหลอนว่าคือว่าเห็ดมันขึ้นหัวเห็ดเห็ดเห็ดคิดว่าเห็ดมันขึ้นหัวว่าเอ๊ะตากูลายเปล่าวะเอาไปดูมันไม่ใช่ว่ะมันเห็ดจริงๆกับเพื่อนๆเห็ดจริงๆ ตอบด้วยนะตอบด่วนนะคะ